บ้านหรูธันวา สุริยจักร หลัง 8 ปีไปไม่รอด เปิดตัวรุ่นน้องนางเอกร่วมช่อง เป็นโพสต์ที่ทำแฟนละครเรื่อง แผนลวงบ่วงมารยาฮือฮาสุดๆ เมื่อสองนักแสดงนำจากเรื่อง ธันวา สุริยจักร กับพิงค์พลอย ปภาวดี โชว์หวานกันกลางฟิตเนส โดยโพสต์นี้ช่อง 7 HD ได้เขียนข้อความชวนจิ้นว่า โสดเหรอได้ข่าว เป็นแฟนกับเราเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยน หลังจากนั้นต่างมีแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ รอชมละครพิงค์พลอย น่ารักอยากดูภาพถัดไปแล้ว รีบออนแอร์นะคะแผนลวงบ่วงมารยา อาย น่ารักจุม น่ารักมาก รอชมแผนลวงอยู่นะคะ และเรียกได้ว่ากำลังเป็นพระเอกสุดฮอตของช่องหลากสีเลยค่ะ สำหรับธันวา สุริยจักร หนุ่มสัญชาติลาวเชื้อสายไทยเวียดนามจีนฝรั่งเศส อดีตหวานใจของนางเอกมากความสามารถ กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุลนั่นเองค่ะ หนุ่มธันวานั้นเข้าสู่วงการบันเทิงไทยจากการชักจูงของนักปั้น และผู้จัดการดารามือทอง เอ ศุภชัยศรีวิจิตรค่ะ โดยธันวาได้โชว์ฝีมือการแสดงเรื่องแรกในภาพยนตร์เรื่องฮักนะสารคาม และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นการเป็นพระเอกอย่างเต็มตัว ล่าสุดธันวา สุริยจักร ได้มีโอกาสพาไปเปิดบ้านที่ปากเซสปป.ลาว โดยเป็นบ้านที่เจ้าตัวนั้นอาศัยอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งปัจจุบันในครอบครัวของหนุ่มธันวานั้น ก็ได้ทำธุรกิจด้วย ก็คือเปิดให้เช่าสนามฟุตบอล และมีร้านอาหารแอนด์คาเฟ่เปิดให้บริการรวมอยู่ด้วย ต้องบอกเลยว่าธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อและหนุ่มธันวารักมากเลยทีเดียวค่ะ